ชั้นติดผนังอันนี้วางอยู่ตรงนี้มาเป็นปีเลยครับพอจะเอามาใช้เนี่ยไม้บวมซะอย่างนั้นคงดูดความชื้นจากพื้นมานานนะครับแต่อย่างผมมันไม่มีทิ้งอยู่แล้วและบอกเลยว่าตอนซ่อมเสร็จเนี่ยหืมอย่างสวยขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะตัดส่วนที่มันบวมออกก่อนเลยครับเครื่องมือที่ใช้ตัดก็จะเป็น track saw ของบอสครับแต่ความลึกของใบมันไม่พอเลยต้องตามเก็บด้วยเลื่อยญี่ปุ่นอีกทีหนึ่งครับเสร็จแล้วเราก็จะเอาเขาไปปิดทับด้วยลามิเนตที่มีสีใกล้เคียงกันและเนี่ยคือข้อดีของการเป็นมนุษย์ที่ไม่ค่อยทิ้งของครับเลยพอจะหาเศษลามิเนตพวกนี้ได้ไม่ยากเหลือชิ้นแค่นี้ก็ยังจะเก็บอะความรู้สึกตอนเอาเขามาใช้ประโยชน์เนี่ยบอกเลยว่าสุดยอดเสร็จแล้วเราก็จะเอาเขาไปปิดทับด้วยกาวยางครับแล้วผมสั่งกาวยางตัวใหม่มาลองครับเป็นของ เอส บี แทบไม่มีกลิ่นฉุนเลยครับกลิ่นอ่อนมากๆแนะนำมือใหม่ที่อยากทำงานลามิเนตนะครับลองตัวนี้ดูเขามีกระป๋องเล็กด้วยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมว่าทุกบ้านอ่ะจะมีอะไรให้ต้องซ่อมอยู่เสมอแหละครับมันจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆให้คอยแก้เต็มไปหมดและการที่เรามีเครื่องมือพร้อมอ่ะปัญหาพวกนี้มันเลยถูกแก้ได้ไม่ยากครับแต่ผมคงไม่นำเสนอเรื่องว่ามันประหยัดหรือคุ้มค่าหรอกนะครับเพราะผมน่าจะหมดกับการซื้อเครื่องมือไปเยอะมากๆแต่ถ้าเพื่อนๆลองมองเป็นงานอดิเรกอ่ะคุณจะได้รับ return กลับมาเป็นความสุขแบบคาดไม่ถึงเลยนะเวลาที่คุณได้แก้ปัญหาให้บ้านอื่นๆที่เป็นญาติพี่น้องคุณนะครับนั่นแหละความสุขอย่างหนึ่งเลยแหละพอแปะลามิเนตเสร็จแล้วเนี่ยผมจะเก็บขอบๆด้วยสีอีกทีนึงครับเราจะต้องเอาสีเนี่ยกรอกไปในขวดกาวร้อนแล้วก็เอาไปรูดตรงรอยต่อของลามิเนตครับปกติเนี่ยผมก็เก็บบ้างไม่เก็บบ้างครับแล้วแต่แต่งานนี้มันเป็นลามิเนตสีเข้มถ้าไม่เก็บเนี่ยมันมองเห็นชัดมากๆเลยครับแล้วก็มีเพื่อนๆถามมาบ่อยเลยครับว่าเก็บขอบยังไงเลยถือโอกาสทำให้ดูเลยเก็บแล้วก็สวยขึ้นเยอะครับตัวชั้นอันนี้เหมือนใหม่เลยอะส่วนเพื่อนๆที่สนใจสินค้าตัวไหนในคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นขวดกาวร้อนกาวยางหรืออะไรก็แล้วแต่ถามได้นะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้หรือตัวตัดลามิเนตหรือแผ่นลามิเนตก็มีครับเดี๋ยวชี้เป้าบอกได้หมดแหละเสร็จแล้วสวยขึ้นเยอะเลยชั้นสองอันนี้ผมตั้งใจจะเอาไปติดไว้ที่บ้านพ่อตาแม่ยายผมครับจะเป็นแบบซ่อนขาผมว่ามันสวยดีเพื่อนๆที่สนใจอยากทำงานไม้งาน ดี ไอ วาย อ่ะเริ่มเถอะครับไม่ยากหรอกสนุกดี